เงินน่ะถ้าคุณได้ก็เก็บไว้แต่ถ้าไม่มีคุณก็คงอยากได้สินะ เพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแน่ๆคิดว่างั้นไหมโดยเฉพาะในโรงเรียนประจำ นี่เธอได้เวลาตื่นแล้วได้ยินไหม เฮ้ยหลับสบายจัง คนใช้ขอบใจใช่ดึงฉันออกจากเตียงหน่อยนั่นแหละ
ด้วยความยินดีครับคุณหนู เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมทรงนี้เป็นไงครับ ผมทรงนี้ต้องดูสวยสุดยอดเลย
ใช่ขอบใจนะเห็นด้วยสุดๆโอ้แต่ฉันว่ามันเหมือนขาดอะไรไปนะอ่ะทีนี้มาดูว่าวันนี้ฉันใส่อะไรดี
นี่ไงครับผมชอบเดรสสีแดงนี่มาตั้งนานแล้ว
อ่ะได้ฉันจะลองอือหูเร็วจัง ฉันชอบชุดเนี้ยเอาล่ะฉันต้องการกระเป๋าด้วย
ได้เลยครับใบนี้เป็นไงผมรู้ว่าคุณชอบ Pop It มาก
ฉันชอบ Pop It จริงๆนั่นแหละ
ดูดีครับคุณหนูผมบอกได้เลย
<gasps> ตายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย เกลียดนาฬิกาปลุกชะมัดเลย คอยยังชั่วตอนนี้ก็คิดอะไรได้สักที มองอะไรไม่เห็นเลยอะ รีบแต่งตัวดีกว่า นี่น่าจะได้นะชอบชุดนี้จังใส่สบายดี แต่เหมือนขาดอะไรไปโอ้ต้องมีกระเป๋าด้วยดีนะที่เก็บเอาไว้ใช้ต่อแต่มันดูดีกว่าเดิมได้อีกนะรู้ละฉันตกแต่งมันได้ฉลาดจริงๆ อ่ะวางก่อนแล้วก็เอาหูจับออก ตอนนี้พับด้านบนลงมานิดนึงแบบนี้ ได้เวลาเอาคลิปมาหนีบเพื่อติดให้เข้าที่ ต่อไปใช้ปากกา marker ฉันจะวาดเส้นแนวตั้ง แล้วก็สี่เหลี่ยมและเพิ่มเส้นอีกฉันอยากให้มันดูเหมือนหัวเข็มขัดทีนี้วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงกลาง แล้วก็อีกเส้นตรงด้านบนด้วย yes และฉันไม่ต้องใช้ปากกา marker ละเพราะตอนนี้ได้เวลาสำหรับเทปสีชมพูสุดหรูฉันจะติดเทปตรงขอบและทำเป็นสายสะพาย yes เป้กระดาษของฉันพร้อมใช้แล้ว น่ารักด้วยนะเอาล่ะฉันจะสะพายเลยนะ สะพายได้พอดีเลยไปโรงเรียนกันเลย ขี่จักรยานไปโรงเรียน เหนื่อยเหมือนกันแฮะขอตัวช่วยหน่อยดีกว่า <laughs> ดีนะที่พกช็อกโกแลตมากินเป็นมื้อเช้าด้วยโอ้อร่อยจังชอบจังการกินช็อกโกแลตนมตอนเช้า คันหูจังเลย เดี๋ยวนะรู้ละ yes ว่าแล้วว่าเอาไม้ปั่นหูมาด้วย ใช่คอยยังชั่ว เอ้ยต้องแปรงฟันด้วยโดยเฉพาะหลังจากเพิ่งกินช็อกโกแลต เอายาสีฟันไว้ไหนนะได้แล้วสุขอนามัยช่องปากเนี่ยสำคัญแล้วก็ไม่ควรมองข้ามเลยบีบยาสีฟันนิดหน่อยพอละ
ฮะเสียงอะไรอ่ะโอ้เฮลิคอปเตอร์นี่เองดูน่าสนุกดีนะอยากรู้จังพวกเขาไปไหนกันอ่ะเฮ้ย
โอ้ยดูเธอขี่จักรยานอยู่ข้างล่างนั่นสิไง อะไรอ่ะไม่นะฉันยืนไม่อยู่แล้ว
เรากำลังจะลงจอดแล้วครับคุณหนู
อย่ามาลงจอดทับฉันจอดสักทีมาถึงโรงเรียนเร็วเป็นประวัติการเลยเข้าห้องเรียนดีกว่า โอ้ยแว่นฉันอยู่ไหนนะศอกฉันเจ็บชะมัด เฮ้ยความผิดเธอชัดๆในที่สุดถึงโรงเรียนสักที โอ้ว้าวพวกเขาโยนเงินใส่ฉันจริงๆนะไม่ต้องก็ได้และแน่นอนพวกเราปูพรมแดงด้วยตามคาด เป็นเช้าที่ยากลำบากจริงๆแต่ดีนะที่ฉันมาถึงสักทีอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้วันนี้ล้ม2 รอบแล้วนะ งานนี้น่าเบื่อชะมัด ฉันอยู่นี่ฮะใช่เอาล่ะรอก่อนให้ฉันเช็คก่อนนะ รู้ไหมเราไม่อนุญาตให้เอาเพชรปลอมเข้าโรงเรียน เอาล่ะโอเคผ่านได้ ฉันน่าจะตรวจแว่นกันแดดตัวเองเผื่อไว้ด้วยนะอ๋อแย่จังฉันอยู่นี่ปล่อยให้ฉันเข้าไปสักทีได้ไหม เอ้ย แน่นอนคุณต้องเช็คฟันฉันสินะนี่ไง นั่นสินะเอาล่ะอยู่นิ่งๆ ให้ตายตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ รออีกแป๊บ เอาล่ะฟันคุณโอเคแล้วอะไรกันเนี่ยเธอมีเพชรอยู่ที่ฟันเหรอโอ้โหคงรวยมากสินะ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เอาล่ะแม่รอยยิ้มเพชรเข้าไปได้แล้ว เอาล่ะมีใครมองอยู่เปล่าเอาเลยนะ ฉันมีสติกเกอร์เพชรอยู่แค่แกะมาสักอันเรียบร้อยแต่ติดเพิ่มอีกดีกว่า ไงคุณยามวันนี้คุณดูดีนะ ฉันว่าคุณควรได้รับจูบสักหน่อยว่าไง แหมว้าวขอวัดหน่อยนะ ลมหายใจของคุณหอมสุดๆเพราะว่ารวยสินะ ผ่านไปได้เลยค่ะฉันต้องใช้อีกอันสำหรับฟันตรงนี้เรียบร้อยฉันมีเพชรเต็มฟันละ ตอนนี้ฉันต้องได้เข้าแน่ๆ โอเคเนียนๆไว้ไม่ต้องกลัวนะ ไงคะคุณยาม หาเฮ้ยน่าตกใจแฮะแล้วฉันก็คิดไม่ถึงเลยด้วย โอ้ฟันทองของเธอสว่างจ้ามาก สว่างเกินไปไปออกไปก่อนที่เธอจะทำฉันตาบอดถาวร ต้องหางานใหม่แล้วล่ะ เอาล่ะขอถ่ายเซลฟี่กับเล็บใหม่หน่อยนะ ถ่ายจากมุมนี้ด้วยดีกว่า หอเล็บเธอดูสวยมากเลยอะเล็บฉันดูอย่างกับฉันกัดเล็บเลย <laughs> ก็กัดจริงๆอะวิชานี้น่าเบื่อจังเอา earbud ใส่แล้วก็ฟังเพลงโปรดดีกว่า ค่อยยังชั่ว death metal นี่แหละแนวโปรดฉันเลย โอ้ยฉันก็อยากมี earbud ไว้ฟังเพลงมั่งเหมือนกันนะ เวลานี้แล้วสินะแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจกับสภาพอากาศด้วยสมาร์ทวอชเจ๋งที่สุดโอ้โหนาฬิกาล้ำมากเลย ใส่มั่งดีกว่า ทาดาฉันมีนาฬิกากระดาษลังคู่ใจมันตรงเวลาเสมอวันละ2 ครั้งน่ะเรียบร้อยดูเหมือนว่าตอนนี้เวลา9 โมงแล้วก็คงตามนั้นแหละ ประมาณนั้น ขอโชว์หน่อยดีกว่ามั่นใจเลยพวกเขาต้องชอบ <laughs> สวยสุดๆแล้วก็เบาด้วยนะ ชอบนาฬิกาเรือนนี้จังเฮ้ยรู้แล้วว่าต้องทำไงต่อลืมไปเลยฉันก็มี earbud เหมือนกันใช่มันมีสายแต่ก็ยังใช้ได้อยู่เอาล่ะได้เวลาฟังเพลงโปรดแล้ว เยี่ยมและที่จริงจะทำให้มันไร้สายแบบง่ายๆก็ได้นะแค่ตัดฉับ ใช่ สายหลุดออกมาแล้ว แล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วย เสร็จ แต่เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฉันไม่ได้ยินเพลงแล้วอะฉันทำพลาดครั้งใหญ่ เร็ว ฉันต้องซ่อม ฮัลโหล ได้ยินนะ <laughs> เธอตลกจัง ใช่ ตอนนี้ฉันคุยกับเพื่อนอยู่อะ น่ารักดีนะ ให้ตายสิ เธอเป็นหลาดใช่ไหมฉันก็บอกเขาเหมือนกัน คิดว่าจะหลอกใครได้เหรอ ไม่ได้ผลเลย ไม่มีใครเชื่อหรอก เรียบร้อย ตัดสายส่วนที่เหลือแล้ว ตอนนี้อย่างน้อยมันก็ดูเหมือนเอียบัดไร้สายหรูๆ หาเธอมีนั่นได้ไงอ่ะ เธอจนไม่ใช่เหรอ ใช่ เล็บเธอ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับเล็บฉัน โอ้ย มันติดผมได้แล้ว ได้คลิปหนีบกระดาษมาแล้ว ฉันว่าฉันเอามันมาใช้ได้นะ เริ่มด้วยการคลายคลิปหนีบกระดาษออกก่อน เยี่ยม ทีนี้เริ่มเอามันมาพันรอบนิ้วแบบนี้ ว้าว ออกมาดูดีมากเลย ดูสิ ฉันทำเล็บโลหะเอง ฉันนี่อัจฉริยะชัดๆ แล้วฉันก็รู้สึกเหมือนเป็นวูล์ฟเวอรีน แล้วมันก็เจ๋งดีด้วยนะ คิดว่านะ หา อะไรอะ เธอไปทำเล็บแบบนั้นที่ไหนอะ โอ้เย่เพลงนี้เพลงโปรดเลย ว้าว บางทีเธอกับฉันน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ จะไปนั่งตรงนั้นแล้วกัน ไงแคลร์ อยากเซลฟี่กับฉันไหม อย่าลืมอวดเล็บของเราด้วยนะ perfect แบบนั้นแหละ ทำไมหาห้องพักไม่เจอสักที ต้องอยู่แถวๆนี้สิ เฮ้ย ฉันก็ได้ห้อง2 เธอก็ด้วยอ่ะ ฉันคิดว่าเราเป็น roommate กันนะ และเนี่ยห้องของเรา ไม่นะ ทำไมเป็นเราล่ะ เอาเหอะ อย่างน้อยก็ดูห้องก่อน เปิดประตูสิ เอาละเปิดแล้วนะ ที่จริงก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ และว้าว มารยาทนะมีไหมอยากเข้าก่อนสินะ เอาเหอะ โอ้ดูสิ พวกเขาเอาของเรามาไว้ให้แล้วอะนี่เตียงฉันสินะ ดีใจจังที่ได้เตียงล่าง ฉันไม่เคยนอนเตียงสองชั้นมาก่อนเลย ได้เวลาเก็บของแล้ว แน่นอนว่าเอาแปรงสีฟันมาด้วยล่ะ ซึ่งมันฝังเพชร และแน่นอนฉันเอายาสีฟันแบรนด์พิเศษของตัวเองมาด้วย เพชรส่องประกาย3หลอด ไปไหนก็ต้องพกไปด้วยนะ ไหนดูซิ ใช้หลอดไหนดี เลือกอันนี้แล้วกัน ฉันไปแปรงฟันล่ะ อย่ามาแตะของฉันล่ะ ได้เลยรูเมท โอ้เธอจะไปแปรงฟันเหรอ เฮ้ย ฟังดูดีนี่ ฉันแปรงด้วยเหมือนกัน ฉันมีแปรงสีฟันคู่ใจกับยาสีฟันแบรนด์เนมอยู่นี่แล้ว ขอฉันบีบเท่าที่จะบีบได้ออกมาจากหลอดก่อน เอ้ย ฉันมั่นใจว่าต้องมีเหลือในนี้บ้างอะมีแหละ เอาล่ะ ดูเหมือนจะต้องใช้สองมือช่วยบีบสินะ เร็วๆ ออกมา ใช้แค่มือไม่ได้สินะ ต้องใช้อาวุธลับเพื่อจัดการกับหลอดนี่แล้ว ไม้นวดแป้งของคุณยาย เนี่ยต้องทำให้หลอดแบนได้ชัวร์ แค่ต้องใช้แรงจากหลังและกล้ามเนื้อทั้งหมด เร็ว ฉันต้องการแค่นิดเดียวเอง ต้องทำไม่ได้ อี เธอทำยาสีฟันกระเด็นใส่หน้าฉันเต็มๆเลย ใช่ คืองี้ ฉันต้องใช้มันแปรงฟันอะโทษทีนะ ฉันแค่ต้องใช้แปรงสีฟันปาดมานิดนึง ไปแปรงฟันก่อนนะ ไอ้รูเมทสุดห่วย ฉันยืดเนื้อตัวได้เต็มที่เลย นอนดีกว่า ง่วงแล้ว ฉันจะทำให้ตัวเองอบอุ่นด้วยผ้าห่มเงิน สบายจัง เงินเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันสบายที่สุด เงินเนี่ยดีที่สุดสำหรับทุกเรื่องแหละ แต่แข่งด้านนี้แล้วกัน น่าจะดีกว่า แล้วถ้าฉันนอนคว่ำแล้วเป็นไง หุยรู้สึกไม่สบายตัวเลย หนาวด้วยเนี่ย เดี๋ยว ฉันว่าน่าจะมีอะไรที่ช่วยได้นะ ฉันรู้ว่าจะต้องได้ใช้หนังสือพิมพ์เก่าที่เก็บไว้ เอามาวางไว้บนตัว มันจะได้คลุมฉันแล้วก็ทำให้อบอุ่น แค่ไม่กี่แผ่นบนนี้ และบนแขนด้วย ดีขึ้นเยอะเลย ฉันชอบผ้าห่มหนังสือพิมพ์จริงๆ ตอนนี้เราก็นอนหลับพักผ่อนได้แล้ว เสียงอะไรอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะ มาจากข้างล่างเหรอ นั่นแคลร์หรือเปล่า ไม่ ฉันไม่อยากได้ช็อกแล้ว ไม่ นี่มันแย่ที่สุดเลย บางทีฉันอาจต้องคลุมหัวด้วยอ่ะ
ทางนี้ครับคุณผู้หญิง
น่ารักจัง สีพรมเข้ากับรองเท้าฉันเลยอ่ะ ไง ใช่ นี่ฉันเอง หวังว่าคุณจะเตรียมกล้องกันมาพร้อมนะ
เก้าอี้ครับ เราอุ่นเตรียมไว้ให้แล้ว แต่อย่าถามว่าทำยังไงนะ
ดินสอล่ะ โอเค เริ่มทำข้อสอบกัน คำถามคืออะไรนะ
รอสักครู่ครับ โอเค เข้าใจแล้ว 9 คำตอบคือ 9 ครับ
แล้วข้อนี้ล่ะ
รับทราบ เราต้องการคำตอบอีกข้อ โอเค ขอบใจ ชื่อของเธอ
เขียนชื่อของคุณครับ อ๋อใช่ เอาล่ะ เสร็จแล้ว
เยี่ยมมากครับ
ว้าว มันโรแมนติกจัง ขอเวลาส่วนตัวหน่อยไม่ได้หรือไง โอเค ไหนดูสิ ยอดเยี่ยม A บวก เอากลับไปได้แล้ว เขียนอีกทีสิ ออกไปได้ละ
เฮ้ยคุณ อย่าทำตัวมีปัญหานะ
พอพูดแบบนั้นแล้ว รอแป๊บ
รีบทำเร็วๆ ดีมาก ยินดีด้วยครับคุณผู้หญิง
ใช่ ฉันเนี่ยฉลาดมาก
หมวกของคุณครับ
อย่าทำผมฉันยุ่งล่ะ
คุณเนี่ยมีทั้งสมองแล้วก็ความงามด้วย
ภูมิใจจริงๆ ยินดีด้วยครับ น่าทึ่งมากเลย
ยิ้ม
โอเค ได้เวลาสอบ เก้าอี้อยู่ไหนอะ อ่ะ อยู่นี่ไง ก็ไม่ได้สบายเท่าไหร่ แต่ก็แก้ขัดได้อะนะ เตรียมพร้อมดีกว่า นี่ไม่ไหวนะ ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันตลอดเลยอะโชคดีที่มีต้นไม้นี่อยู่ นี่น่าจะใช้ได้ หวังว่านะ มันขีดได้ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่เอานะ ขีดกระดาษเอาได้ไหมอ่ะดีขึ้น โอ้โอ มันติดอยู่ในโต๊ะอ่ะ อย่ามาเป็นตอนนี้สิ บางทีฉันอาจจะดึงกระดาษออกได้ น่ารำคาญใช่ไหม สงสัยโต๊ะต้องมากับฉันแล้ว ฉันคงต้องออกกำลังกายให้มากขึ้น โอ้ทำข้อสอบเสร็จแล้วค่ะ เฮ้ยงานหนักไม่คุ้มเงินเดือนเลย ไหนขอดูหน่อย ดีมาก A ลบ เอาล่ะออกไปได้แล้ว ว้าวได้เกรดดีนี่ เฮ้ยหนักใช่ไหมว้าวดีนะที่ตั้งใจเรียนน่ะ เยี่ยมตกถังขยะไปอีก น่าขายหน้าจังเชิญครับ ขอบใจ ลืมอะไรหรือเปล่า ดีมาก ไม่รู้ต้องสอบไปทำไมในเมื่อฉันรวยแล้ว จะยากสักแค่ไหนกันเชียวเสร็จเดี๋ยวกลับมาครับ อีกแล้วเหรอเฮ้ยหนุ่มน้อย ไงครับ อยากออกเกรดให้เธอจัง เธอได้ A บวกแง่แง่ฮ่าฮ่า ฉันจะอ้วกแตกแล้วเนี่ย เล่นหูเล่นตาเหรอได้เกรดอะไรน่ะ โอ้แย่แฮะแต่เธอได้คะแนนเต็มนะ เอาเหอะแม่คุณ นี่อะไรอ่ะ ส่งคืนไป คิดถึงกันเหรอฮะแก้ซะ บางทีนี่อาจทำให้คุณเปลี่ยนใจได้นี่สำหรับคุณ ไม่ล่ะ เยอะแฮะ ไม่มีปัญหา ว้าวบางทีงานนี้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เฮ้หนุ่มผมบลอนด์อยากมาช่วยใช้เงินไหม ผมยุ่งอ่ะ อย่าเสียดายล่ะฉันเปลี่ยนเกรดได้ง่ายๆเลยได้ละ A บวก รอก่อนนะฉันมีอะไรให้เธอ อย่าไปไหนไม่งั้นโดนกักบริเวณนะ อ้าวนี่ ขอบคุณ เป็นไงบ้าง ดีขึ้น เก่งมาก อะไรอะ บางทีฉันอาจจะโทรก็เหงานี่เฮ้ยดึงสติหน่อย สบายดีไหม
เครื่องปั๊มน้ำนี่แย่มาก มันต้องมีน้ำเหลือบ้างสิ อู้เย็นเจี๊ยบเลย ต้องรีบแล้ว ไม่มีของแจกเหลือแล้วเหรอ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ หายไปครึ่งหนึ่งซะแล้ว
แค่นี้มันไม่พอนะ แค่นี้แหละ โชคดีที่ไม่ได้เปียกเกิน มันเปียกชุ่มหมดแล้ว โอ้ ตอนนี้เปียกหนักกว่าเดิมอีก เอาเหอะ กล้วยสามารถสุกเกินไปได้ไหมนะ หิวเหรอเจ้าหนู อุ๊ย โถเอ้ย ยามเช้าของโจอี้ก็จะดูต่างออกไปหน่อย เตรียมน้ำในอ่างสิ เยี่ยม จะมีอะไรผ่อนคลายไปกว่านี้อีกไหมนะ อยากได้ของขบเคี้ยวสักหน่อยอ่ะ ขอบใจ โอ้ อร่อยจัง สตรอเบอรี่ทำฉันหิวน้ำเลย อู้ คั้นสดเลย ลมเย็นสักหน่อยก็ดี นี่แหละการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดี ไม่มีวิธีอื่นแล้ว มีอีกหลายวิธีเลยล่ะ ถ้าคุณอยู่ในบ้านของโจอี้ ตั้งแต่เครื่องประดับทองคำราคาแพง ใช่ ใส่ที่คอมาให้ด้วยเลยนะ ไปจนถึงของกินอร่อยๆ ใช่ ฉีดที่คอให้เลย วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรดีนะ อันนี้น่าสนใจ แค่คลิกเดียวก็เรียบร้อย มีเงินเนี่ยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก อร่อยมากด้วย เหมือนกับว่าทุกอย่างถูกใส่พานมาให้อ่ะ ฉันเก็บเงินมาทั้งเดือนเลย มาทุบกระปุกกัน สุดยอด ฉันรวยแล้ว ที่เก็บเงินมาทั้งหมดนี่มันได้ผลจริงๆ มันดูแพงมากเลย แต่มันลดราคาอยู่นี่ แม้แต่กล่องก็ยังดูสวยเลยอะแทบไม่อยากเปิดกล่องเลย แต่ก็จะเปิด ว้าว กิฟน่ารักที่สุด มันเยี่ยมมากเลยเนาะ ว้าว ฉันรู้สึกสวยขึ้นมาเลยล่ะ ดูของเก๋ๆพวกนี้สิ บางชิ้นเป็นของโบราณ ต้องทำให้สะอาดเข้าไว้ นี่อะไรอ่ะ ระวังหน่อยสิ ออกไปเลยไป เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ นี่น่าสนใจดี อ่าฮะ นี่มันควรจะหลุดออกมาเหรอ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แข็งเป็นหินเลย ว้าวซูชิที่กินไปตอนกลางวันเล่นฉันซะแล้ว โจยเป็นอะไรไหม ต้องรีบไปห้องน้ำ นี่ผมเอานี่ นี่คือกระดาษทิชชู่ทองคำ1 ล้านดอลลาร์ถ้วน ซื้อผมจะซื้อ ขอบคุณ เจอกัน จะทันไหมเนี่ย ฉันจะรอข้างนอกนะ ว้าว เกิดอะไรขึ้นข้างในนั้น ใช่อ่าฮะ โอ้กลิ่นอะไรอะเหม็นสุดๆ คุณจะสร้างความประทับใจเพื่อนร่วมชั้นของคุณในโรงเรียนใหม่สุดหรูได้ยังไง บอกเราในคอมเมนต์หน่อย อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ กดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีก